สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับ พระเครื่องเมืองไทยนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับพระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิว แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ช่องพระเหรียญสายภูพานขอพามาชมเอาใจสายพระเก่ากันแล้วกันวันนี้นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับ วันนี้เป็นสายพระเก่าครับ คือเป็นเหรียญสมโภชนะครับของวัดพระธาตุพนม ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ผมก็เคยทำคลิปไป หลายคลิปแล้วแหละนะครับ แต่วันนี้พอดีได้ทั้งบล็อกผู้ว่าได้ทั้งบล็อก เจดี เหลี่ยมมานะครับ ก็เลยจะมาแยกให้ดูว่าวิธีการแยกบล็อกเจดีผอม หรือว่าบล็อกผู้ว่าแล้วก็บล็อกเจดีเหลี่ยมนี้เราดูกันยังไงนะครับ แล้วก็ดูขอบตัดอะไรต่างๆนะครับ วิธีการดูเบื้องต้นเนาะก็ถือว่าเป็น ข้อมูลเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับ ในการสังเกตเหรียญรุ่นนี้เผื่อใครเช่าหาก็จะได้ เปรียบเทียบได้นะครับวิธีเราเอาไปเปรียบเทียบเวลาเราจะเช่าหาวัตถุมงคลของรุ่นนี้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ผมก็ ทำคลิปไปหลายรุ่นนะครับ ทั้งประสบการณ์ทั้งอะไรต่างๆนะครับ ตำหนิต่างๆนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่า ดูง่ายนะครับ ถ้าใครเคยผ่านมือนะครับ อันนี้จะเป็นบล็อกหลังขยื่นเนี่ยให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าหลังขยื่นจะเห็นสังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ บล็อกหลังขยื่นเนี่ย มันจะมีเคลื่อนมาใช่ไหมครับนี่บล็อกมันขยื่นนั่นเองนะครับ อันนี้บล็อกนี้จะ ส่วนมากจะแท้เลยนะครับ ถ้าบล็อกหลังขยื่นเนี่ยส่วนมากที่เห็นจะแท้ แล้วก็ราคาก็จะสูงกว่าตัว บล็อกทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันดูง่ายนะครับส่องไปนี่จะเห็นหลังที่เป็นขยื่นสังเกตดูเส้นนะครับ อันนี้บล็อกหลังขยื่น ผมก็จะให้ดูนี่ อันนี้ก็จะเป็นตำหนินะครับตำหนิก็จะมีเส้นวิ่งตรงนี้ แต่ว่า บางเหรียญจะสึกนะครับ บางเหรียญต้องใช้มุมที่ เฉียง องศาให้ได้ บางค่อยเห็นนะ บางเหรียญก็จะเห็นชัดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ นี่ครับ เส้นตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความคมชัดนะ ถ้าคมหน่อยหนูราคาแรงนะครับ มีหลายๆจุดนะครับที่ให้ดูขอบตัดต่างๆนะครับก็ไว้เปรียบเทียบนะครับตัวนี้ก็จะพามาดูนะครับนี่ตำแหน่งข้างล่างฐานตรงนี้นะครับก็ ส่วนมากจะเห็นชัดตัวนี้จะเห็นชัดเกือบทุกเหรียญนะอันนี้เอาให้เห็นชัดเกือบทุกเหรียญนี่พวกเนื้อเกินที่อยู่ขอบพระธาตุต่างๆตัวนี้นะครับนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าดาบเนาะ จะเป็นเหมือนดาบนะครับนี่ถ้าสังเกตดูเนี่ยมีด้ามของดาบแล้วก็อันนี้คือ ตัวส่วนของดาบนะครับอันนี้บางคนเขาเรียกนะอันนี้ก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เอามา ให้ดูเฉยๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่ามีเข็ม เข็มนี้จะอยู่ใต้ฐานตรงนี้ ส่วนมากเรียกว่าพระธาตุพนมมีเข็มพระธาตุพนมมีเข็มนี่ครับดูเข็มดูใต้ฐานตรงนี้นะครับอันนี้ก็วิธีการดูเบื้องต้นเฉยๆนะของกี้ก็มีนะเข็มเนี่ยอย่าตัดสินแค่ว่ามีเข็มนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาชมว่า วิธีการดูเหรียญรุ่นนี้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้พอดีผมได้มา ช่วงนี้ได้มาเยอะหน่อยนะครับเช่าเข้ามาค่อนข้างเยอะสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เลยเราน่าจะทำคลิปเอาไว้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวกลัวลูกค้าเช่าไปนะครับ ทั้ง3เหรียญผมจะให้ดูนี่ทั้ง3เหรียญก่อนเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะมีทั้งบล็อกผู้ว่านะครับหรือว่าบล็อก JD ผอมนะ ผมจะให้ดู2เหรียญนี้เนาะ นะครับขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับนี่จะสังเกตเห็นนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับผมจะเทียบให้ดูแค่2เหรียญก่อนเนาะ ว่าวิธีแยกบล็อกผู้ว่ากับบล็อก JD เหลี่ยมแยกยังไงนะครับ ก่อนอื่นดูที่ตัวองค์พระธาตุก่อนนะครับเอาแบบชัดๆเลยนะ วิธีแยกบล็อกผู้ว่ากับบล็อก JD เหลี่ยมนี่ครับนี่ บล็อกผู้ว่าเนี่ย JD จะเหลี่ยม จะผอมกว่าสังเกตเห็นไหมครับนี่ซ้ายมือนะซ้ายมือนี่ เขาเรียก2ชื่อเนาะ เดี๋ยวจะงงกันอีกนะครับซ้ายมือนี่บางทีเขาเรียกว่าบล็อกผู้ว่า หรือบล็อก JD ผอม นะครับ JD จะผอมกว่า บล็อกขวามือเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อก JD เหลี่ยมนะครับซึ่ง JD เหลี่ยมเนี่ยก็แบ่งเล่นไปอีกหลายตัว นะแบ่งเล่นไปอีกหลายตัวก็คือทั้งบล็อกหลังขยื่นบล็อกแตก 1.2 จุดอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันวันนี้เอาแค่ บล็อกผู้ว่ากับบล็อก JD เหลี่ยมก่อนนี่ตัวองค์พระธาตุแต่บางคนว่าโอ้ผมดูเผินๆผมจะดูได้ไงบางทีมัน ก็ส่งภาพให้กัน หรือบางทีเราเช่าหาเราก็ดูแค่ภาพ ซูมเข้าไปอีกนะครับเราก็จะได้เห็นชัดขึ้น บล็อกผู้ว่านี่ ตัดสินแค่ตรงนี้จุดเดียวเลยพี่นี่ครับตรงเม็ดไข่ปลาตรงนี้จะมี4จุด1 2 3 4ตรงนี้นะครับ4จุดนะสังเกตนะแต่บล็อกเจดีเหลี่ยมจะมีแค่3จุด สังเกตแค่จุดนี้เลยการแยก บล็อกง่ายๆนะถ้าใคร ไปดูแบบนะส่วนอื่นๆมันอาจจะคล้ายกันนะครับดังนั้นย้ำนะ นี่1 2 3 4ไข่ปลาตรงนี้นะครับ บล็อกผู้ว่าหรือบล็อกเจดีผอมจะมีแค่ 4 จุดส่วนบล็อกเจดีย์เหลี่ยมมี3จุดอันนี้ผมแยกให้ดูนะครับ มันก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นมาอีก บล็อกผู้ว่าเนี่ย ทันไหมปลุกเสกทันพิธีไหม นะ ที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับก็ถือว่าทันนะทันพิธีปลุกเสกนะครับแต่นะครับพิธีปลุกเสกแล้วก็บล็อกผู้ว่าเนี่ย ส่วนมากผมจะยังไม่เห็นเก๊นะแต่บล็อกนี้จะเก๊เยอะนะบล็อกเจดีย์เหลี่ยมนะครับ อันนี้พูดตามข้อมูลที่ผมได้มานะถ้าผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับบล็อกผู้ว่าเนี่ย ก็ผ่านพิธีปลุกเสกนะครับนะ ที่มาของชื่อบล็อกผู้ว่านี่แหละนี่บล็อกผู้ว่าเพราะว่าอะไรเพราะผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับในปีนั้นปี 2568 เนี่ยไม่ใช่โทษทีนะครับปี 2518 นะครับ นะปี 2518 เนี่ยเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เป็น สมโภชปี 2518 นะครับเนี่ย นะ ตอนแรกทำบล็อกเจดีย์เหลี่ยมออกมานี่แหละ มันไม่พอนะครับมันไม่พอนะครับ มันไม่พอนะครับผู้ว่าราชการในยุคนั้นจึงนะครับจึงทำมาเพิ่มแต่ก็ผ่านพิธีปลุกเสกเหมือนกันนะย้ำนะว่าผ่านพิธีปลุกเสกมาเราจึงเรียกกันสั้นๆว่าบล็อกผู้ว่าหรือบล็อกเจดีผอมนะครับอันนี้ตามข้อมูลที่ผมศึกษามานะอันนี้ก็ แจ้งนะครับแจ้งนะครับดังนั้น ราคาเช่าหาทีนี้พูดถึงราคาเช่าหาก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับราคาเช่าหา บล็อกผู้ว่าเนี่ย เช่ากันเนี่ยไม่เกิน 2,500 แน่นอนนะครับ พันนิดๆนะครับหรือ 2,500 ก็แล้วแต่สภาพผิวแล้วแต่นะแต่บล็อกเจดีเหลี่ยมโอ้โหนะมันแบ่งหลายบล็อกอย่างที่ผมบอกนะแบ่งเช่าหากันหลายบล็อกอันนี้เป็นบล็อก น่าจะหลังขยื่นของผมนะอันนี้ก็แบ่งกันเช่าหาหลายบล็อกก็ราคาก็ 4-5,000 ขึ้นจนถึงหมื่นนิดๆนะครับนะราคาก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะหลายเท่าตัวเลยนะน่าจะ2เท่านะอันนี้ประมาณพันกว่าๆถึง 2,000 ไม่ถึง 3,000 นะครับอันนี้เนี่ย 5,000 อัพนะครับขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็บล็อกว่าเป็นพิมพ์ไหนที่สวยก็ 10,000 20,000 ก็ขึ้นตามสภาพเหรียญเลยนะครับอันนี้ผมพูดเรื่องของราคาให้ฟังคร่าวๆนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเอาเกร็ดความรู้ดีๆในการแยกบล็อกเนาะเผื่อบางคนไปโดนแล้วก็นะบางคนอาจจะตีตัวนี้เก๊อาจจะไม่เก๊นะครับดูแค่จุดนะผมให้จุดสังเกตนะครับด้านหลังก็ จะคล้ายๆกันสังเกตนะ จะคล้ายๆกันนะ จะคล้ายๆกันนะครับวิธีการแยกบล็อกต่างๆนะครับอันนี้ก็เอามาให้ชมนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมโภชนะครับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ปี 2518 นะนี่ก็เอามาให้ชม แล้วก็วิธีการแยกบล็อกนี่อันนี้เป็นบล็อกหลังขยื่นบล็อกหลังขยื่นนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับนี่บล็อกหลังขยื่นไหนล่ะ ขยื่นไปแบบนี้ ต้ององศาเดี๋ยวนี้ท่านจะเห็นนะครับนี่ <laughs> มันต้องมุมองศาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะซ้อนกันอยู่นะครับนี่หลังขยื่นโอ้โหนะตัวหนังสือจะขยื่นทุกแถวเลยนะครับ จะขยื่นทุกแถวเลยเดี๋ยวนะ ผมให้ได้องศานิดนึงนะขออภัยด้วยนะครับ มือก็ลอกนะครับช่วงนี้ขออภัยด้วยนะครับ มืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่เข้าไปในกล้องนะครับมือลอกหนาวนะครับอากาศเย็นมากนะครับที่นครพนมนี่ครับมันจะมีซ้อนนะครับ หลังจากขยื่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวนะผมหาองศาหามุมให้ได้ก่อน นี่มุมนี้จะเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ จะซ้อนทุกแถวเลยนะครับผมจะขยื่นเลยนะครับขยื่นทุกแถวนะครับโอ้โหนะ สวยๆนะนี่ครับเลข8โอ้โหแถวข้างล่างนี่เริ่มขยื่นเยอะเลยนะครับตอนพิมพ์นะครับพิมพ์ขยื่นโอ้โหมุมนี้นะมุมนี้เริ่มชัดเจนเลยนะพี่นะ หลังนี้ขยื่นเลยนะครับอันนี้เป็นบล็อกหลังขยื่นนะเขาเรียกว่าบล็อกหลังขยื่นนี่ตำหนิเส้นตัวนี้โอ้โหชัดมากนะครับ เส้นตัวนี้บางเหรียญก็จะสึกนะแล้วแต่สภาพการใช้มาของเหรียญด้วยก็มีจุดสังเกตหลายๆจุดนะก็แล้วแต่เทคนิคนะอันนี้ผมให้เป็นแค่จุดหนึ่งนะ จุดหนึ่งในการสังเกตนะครับสำหรับเส้นนี้นะ เส้นนี้เนื้อเกินตัวนี้นะครับก็มีเกือบทุกเหรียญนั่นแหละนะแต่เราก็ต้องประกอบดูด้านหน้าด้วยนี่ครับเนื้อเกินต่างๆนะ รุ่นนี้วิธีการดูนะครับนี่โอ้โหมุมนี้ชัดเจนเข็มเนี่ยเข็มอยู่นี้นะครับเข็มเนี่ย นี่เข็มอยู่ใต้ฐานนะ ส่วนพวกเนื้อเกินของใกล้ๆพระธาตุเนี่ยต้องใช้กล้องนิดนึงนะครับนี่ครับ ถ้าเราดูใกล้ๆโอ้โหนะ สวยดาบนี่โอ้โหองค์นี้ครบนะ ดาบนี่ก็ชัดเจนเลยเขาเรียกว่าดาบนะ เรียกไม่เหมือนกันนะแต่ละคนอย่าเรียกเหมือนผมก็ได้นะแต่ผมเรียกว่าดาบนะตรงนี้นี่ครับจะเป็นเหมือนด้าม ก็มีปลายนะครับนี่ครับเนื้อเกินมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการส่องพอสมควรสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับคนโดนเก๊มาก็เยอะนะครับ เหรียญรุ่นนี้เก๊มาเยอะแล้วก็แต่ประสบการณ์เหรียญรุ่นนี้ผมบอกเลยนะสุดยอดมากนะ ผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผม ใช้ติดตัวกันแล้วกันนะใช้ติดตัวสำหรับเหรียญรุ่นนี้แต่ว่าเหรียญของผมเป็นบล็อกธรรมดานะผมไม่ได้ห้อยเพราะว่าผม นับถือองค์พระธาตุพนมอยู่แล้วนะครับผมศรัทธาในตัวองค์พระธาตุพนมอยู่แล้วนะครับก็ เอามาให้ชมนะครับวันนี้วิธีแยกบล็อกอีกหนึ่งเหรียญนะเอามาแล้วก็มาให้ดูอันนี้ผิวจะออกผิวมะขามเปียกแล้วนะครับ ผิวมะขามเปียกส่องให้ดูนะครับนี่ครับ โอ้โหเนื้อเกินตรงนี้เข็มอะไรก็มีหมดนะตรงนี้ แต่ว่าตำหนินี่อาจจะต้องมุมนิดนึงผิวมันออกจะออกเป็นมะขามแล้วอันนี้จะเริ่มแตกนะครับนี่เขาเรียกว่าบล็อกแตก1จุดนี้ เริ่มแตกแล้วอันนี้เริ่มแตกแล้วนะครับผิวเริ่มแตกแล้วนะครับบล็อกแตกนะดูตรงนี้นะครับถ้าบล็อกแตกนะบล็อกแตกจะแตก 1.2 จุดนะครับตัวนี้ บางเหรียญนี่โอ้โหเป็นก้อนเลยนะ จะยิ่งราคาสูงนะบล็อกแตกเนี่ยแต่อย่าลืม <laughs> ผมดูมาแล้วเท่าที่ผมสังเกตนะบล็อกแตกเนี่ยเป็นบล็อกที่มีเก๊เยอะมากที่สุดด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่บล็อกแตกนี่ราคาดีมากช่วงนั้นโอ้โหหลายปีก่อนนะเหรียญละหลายหมื่นเลยนะครับนี่ครับบล็อกแตกนะ โดยเฉพาะบล็อกแตก2จุดนะโอ้อันนี้เหรียญนี้ก็ชัดเจนนะตำหนิต่างๆนะครับก็ นะครับนี่ครับ นะสวยๆนะอันนี้ ด้านหลังจะไม่ได้ขยื่นนะครับอันนี้นะ ก็วิธีการดูก็เราก็เทียบดู ขอบตัดต่างๆครับฝั่งนี้นี่สังเกตดู นะครับ นี่ฝั่งนี้จะกินเนื้อ เข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับสังเกตดูถ้าขอบตัดนะครับจะกินเนื้อเข้ามาครึ่งหนึ่งนะครับขอบตัดรุ่นนี้มี2แบบนะ ขอบตัดรุ่นนี้มี2แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับนี่ครับ ผมก็ไกลนิดนึงนะครับดูขอบตัดมันจะได้ดูชัดนะครับ นี่นะครับจะเห็น ตรงเส้นนะครับตรงเส้นช่วงที่เป็นขอบเดียวกันนะครับ มุมต้องได้นิดนึงนะครับ ผมหามุมหาองศานะครับเพราะว่ากล้องเนาะนี่ครับ สังเกตดูด้านบนนะครับเห็นไหมครับมีร่องมีอะไรครับ ขอบตัดเดียวกันนะครับ ต้องเป็นขอบตัดเดียวกันนะครับนี่ครับสังเกตดูขอบตัดนะครับก็จะเป็นขอบตัดเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่คนละพิมพ์นะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายมือจะเป็นหลังขยื่นฝั่งขวามือนี่ นะครับจะเป็นบล็อกเริ่มแตก1จุดแล้วอันนี้ก็ ราคาเช่าหาก็จะแตกต่างกันไปอย่าลืมแต่วันนี้สาระสำคัญคือผม ต้องการให้ดูการแยกบล็อกระหว่าง JD ผอมกับ JD เหลี่ยมนะครับก็เพราะว่าราคามันค่อนข้างต่างกันนะครับเพราะว่าหลายคนกลัวโดนหลอกเนาะแล้วว่าเป็นบล็อกนั้นบล็อกนี้นะครับก็จะได้ดูเป็นราคาผมก็พูดให้ฟังต้นคลิปแล้วนะครับก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าเพราะราคาต่างกันนะอันนี้เป็นบล็อก JD ผอมหรือบล็อกผู้ว่านะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาคลิปดีๆนะครับนะเอาคลิปดีๆของเหรียญสมโภชพระธาตุพนมมาแนะนำราคาที่ผมพูดไปก็เป็นแค่ราคาณปัจจุบันนะครับปี 2567 ราคาเผื่อพี่ๆมาดูคลิปผมเมื่อผ่านไป3ปี10ปีราคาอาจจะเพิ่มขึ้น นะครับหรือว่าราคาอาจจะลดลงอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อันนี้ผมพูดถึงราคาณปัจจุบันปี 2567 นะครับที่เรื่องของราคาเพราะว่าราคาเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงเนาะพี่เนาะวัตถุมงคลพระเครื่องและหลายรุ่นก็มีขึ้นมีลงตามราคาถ้าช่วงไหนมีข่าวดังหรืออะไรโอ้โหนะราคาก็แพงแต่รุ่นนี้เช่าหากัน หลาย10 30 ปีแล้วนะครับ40 ปีนะครับงานประกวดนะครับสายภาคอีสานนี่ต้องมีรุ่นนี้แน่นอนนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นพระหลักอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บนะครับก็สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับพร้อม ID Line นะครับหรือโทรมาก็ได้นะครับรับประกันพระแท้นะครับสนใจบล็อก JD เหลี่ยมหรือบล็อกผู้ว่าก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมวันนี้ คนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพาเนสุพรรณคงแยกได้นะครับว่าอันไหนเป็นบล็อกผู้ว่าอันไหนเป็นบล็อกเจดีเหลี่ยมขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับขอให้พี่ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ